สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูเมย์นะคะ Hi student นะคะ เด็กๆทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วิชาภาษาอังกฤษของเราในวันนี้นะคะ เราจะเรียนในตัวเรื่องสีต่างๆค่ะ เด็กๆคะเด็กๆยังจำสีต่างๆได้ไหมคะว่าแต่ละสีของเรานั้นมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษว่าอะไรบ้างคะอ่ะก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันคุณครูอยากให้เด็กๆได้เตรียมความพร้อมไปพร้อมๆกันก่อนนะคะ หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพัน หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพัน หากพวกเรากำลังมีสุขปลดเรื่องทุกข์ไปได้ทุกสิ่ง อย่าประวิงอะไรกันเราจงปรบมือพัน หากพวกเรากำลังสบายผงกหัวพัน หากพวกเรากำลังสบายผงกหัวพัน หากพวกเรากำลังมีสุขปลดเรื่องทุกข์ไปได้ทุกสิ่ง อย่าประวิงอะไรกันเราผงกหัวพัน หากพวกเรากำลังสบายจงหัวเราะพัน ฮ่าฮ่าหากพวกเรากำลังสบายจงหัวเราะพัน ฮ่าฮ่าหากพวกเรากำลังมีสุขปลดเรื่องทุกข์ไปได้ทุกสิ่ง อย่าประวิงอะไรกันเราจงหัวเราะพัน ฮ่าฮ่าโอเค แสดงว่าเด็กๆก็เตรียมความพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพร้อมที่จะทบทวนเกี่ยวกับเรื่องสีไปพร้อมๆกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะสีแรกสดใสมาเลยนะคะเด็กๆ สีนี้นะคะที่เด็กๆเห็นเขาเรียกว่าสีอะไรคะ สีเขียวนะคะ ภาษาอังกฤษว่า green green แปลว่า สีเขียวนะคะ อีกครั้งค่ะลูก green green แปลว่า สีเขียวนะคะต่อมานะคะ สีนี้โอ้มีปิกาจูวิ่งด้วยเด็กๆคะสีอะไรเอ่ย สีเหลืองนะคะ สีเหลืองภาษาอังกฤษว่า yellow yellow แปลว่า สีเหลืองนะคะ อีกครั้งค่ะ yellow yellow แปลว่า สีเหลืองนะคะ เด็กๆลองบอกคุณครูเมย์สิคะว่าสีของอันนี้คือสีอะไรเอ่ย ลองเดากันสิลูก สีชมพูสีชมพู ภาษาอังกฤษว่า pink pink แปลว่า สีชมพูนะคะ อีกครั้งค่ะ pink pink แปลว่า สีชมพูค่ะต่อมามีเจ้าหมีด้วยเด็กๆสังเกตสิคะว่าตัวของเขาสีอะไรลูก สีน้ำตาลสีน้ำตาลภาษาอังกฤษว่า brown brown แปลว่า สีน้ำตาลนะคะ อีกครั้งค่ะ brown brown แปลว่า สีน้ำตาลนะคะต่อมาเจ้าตัวนี้นะคะ กับพื้นหลังเลย เด็กๆสังเกตสิคะว่าเป็นสีอะไรคะลูก สีม่วงสีม่วงภาษาอังกฤษว่า purple purple แปลว่าสีม่วงนะคะ อีกครั้งค่ะ purple purple แปลว่าสีม่วงนะคะต่อมามีหัวใจด้วยเด็กๆคะสีนี้คือสีอะไรคะลูก สีแดงสีแดง ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ red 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 แปลว่าสีแดงนะคะ อีกครั้งค่ะ red red แปลว่าสีแดงนะคะต่อมา โอ้โห สดใสเลย สีนี้สีอะไรคะลูก สีฟ้า สีฟ้าภาษาอังกฤษว่า blue blue แปลว่าสีฟ้านะคะblue สีฟ้านะเด็กๆออกเสียงทบทวนอีกครั้งนะคะ blue แปลว่าสีฟ้าค่ะต่อมานะคะ สีนี้คือสีอะไรคะลูก มีใครรู้จักบ้างเด็กๆอาจจะไม่ได้ค่อยใช้นะคะ สีนี้นะคะ เราเรียกเขาว่าสีเทา สีเทาภาษาอังกฤษคำว่า gray gray แปลว่าสีเทานะคะ อีกครั้งค่ะ gray gray แปลว่าสีเทาค่ะ และสุดท้ายนะคะ สีในวันนี้โอ้โหเด่นชัดเลยสีอะไรคะลูก เหมือนสีเหมือนผมของเราเลย สีอะไรคะ ผมของเราเลย สีอะไรลูก สีดำสีดำภาษาอังกฤษว่า black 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 แปลว่าสี ดำนะคะ ออกเสียงอีกครั้งค่ะลูก black black สี ดำนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสีไปแล้วนะคะ เด็กๆ คุณครูก็มีใบงานให้เด็กๆได้ลองฝึกทำนะคะ ตามเคยนะคะ เด็กๆ เวลาที่เราจะทำงานทุกครั้ง เราจะต้องฟังโจทย์ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้ทำงานไม่ผิดพลาดนะคะลูก โอเค โจทย์ในวันนี้นะคะ เขาให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่สีเหล่านี้แล้วระบายสีรูปส้มให้ตรงกับชื่อสีนะคะ อีกครั้งนะลูกให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่สีเหล่านี้ แล้วระบายสีรูปส้มนะคะนี่รูปส้มให้ตรงกับชื่อสีนะคะ เริ่มจากอันแรกนะคะ สีเขียว สีเขียว ภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก green green นะคะ เราก็โยงไป หา green เลย และเด็กๆก็ต้องระบายสีอะไรคะ สี เขียวที่ส้มนะคะ แบบนี้ อย่างนี้เลยนะลูก ระบายออกนอกเส้นได้ไหมคะ ไม่ได้ เป็นการฝึกพัฒนากล้ามเนื้อมือใช่ไหมคะลูก อันที่สองสีอะไรคะ สี เหลือง สีเหลืองภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก yellow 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 สีเหลืองนะคะ เพราะฉะนั้น ให้เด็กๆโยงมาหา yellow เลย yellow ขึ้นต้นด้วยตัวอะไรลูก Y ใช่ไหมคะ Y E L L O ตัวนี้นะคะ Y E L L O yellow สี เหลืองนะคะ เด็กๆก็โยงมา และก็ระบายสี ผลส้มนะคะ ให้เป็นสี เหลืองนั่นเอง แบบนี้นะคะลูก เดี๋ยวคุณครูยกตัวอย่างให้อีกข้อและเด็กๆลองฝึกทำเองนะคะ ข้อต่อมานะคะก็คือสีชมพู สีชมพูภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก pink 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 นะคะ จะขึ้นต้นด้วยตัว P เด็กๆค่ะตัว P สิลูก และต่อมาด้วยตัว I N K pink คำนี้นั่นเอง เด็กๆก็โยงเส้นมาหาเลยนะคะ แบบนี้ และเด็กๆก็อย่าลืมระบายสีนะคะ ส้มให้เป็นสีชมพูด้วยนะคะ โอเคค่ะ และที่เหลือนะคะก็จะมีสีน้ำตาล สีม่วง สีแดง สีฟ้า สีเทา สีดำนะคะ ข้างนี้ก็จะเป็น red brown นะคะ ที่เหลือแล้วก็ black blue purple and gray นะคะ โอเคค่ะ เด็กๆก็ลองฝึกโยงเส้นนะคะ และอย่าลืมระบายสีส้มให้ตรงกับชื่อสีภาษาอังกฤษนะคะ ในวันนี้นะคะ คุณครูเมย์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Goodbye see you next time ค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ